แล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่ไงมา เราสามารถพิ้วได้ในช่วงต้นเกมนะครับ เห็นปะโอเค น่าจะตายหมดนะครับ สวยถูกเลยนะครับ
ต่อ
เดี๋ยวเราเก็บอาเรนทิ้งไปเลยดีกว่านะครับช็อตนี้ยังไง เอ้า ลงบิงนะครับ ไม่เป็นไร แต่ยังได้อยู่ อ่า โอเค มาบัตเตอร์ไฟเราสู้ได้ชิวๆอยู่แล้วนะครับ เขาสับได้เราทีเดียว แต่เราลำเขาแบบจนตายได้ โอเค สวย มันสามารถหลบ ulti บัตเตอร์ไฟได้นะครับ ถ้าใครหลบเก่งๆนะช่ำๆนะ แต่ผมขอโดนหนึ่งฮิตดีกว่านะครับ เพราะว่าโอกาสหลบมันน้อยอยู่แล้วนะครับ มันหลบยาก ผมก็ไม่ค่อยได้ช่ำ Lauriel ด้วย เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะครับ เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Lauriel ป่าให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เนื่องจากทีมเขา draft บัตเตอร์ไฟมานะครับ ในเกมนี้นะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับ อ่า เกมนี้ก็เป็นการที่ draft ตัวแก้ทางมานะครับ ซึ่งบัตเตอร์ไฟเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบตัวเวทนะครับ อ่า เลย draft เป็น Lauriel มานะครับทุกคน อ่า เกมนี้ก็จะเล่นง่ายด้วยนะครับ ถ้ามี fighter เยอะๆนะครับ ก็จะเป็นงานง่ายสำหรับ Lauriel เลย โอ้โห โดนดึง buff ฟ้าไปแล้วอ่ะ อือหือ เปิดมาก็โดนป่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ อ่า เหมือนในแข่งนะครับ ที่เขา draft Lauriel ไปป่านะครับ คือต้องเจอพวก fighter เยอะๆนะครับ fighter หนาๆนะครับ Lauriel เนี่ยจะมีอิสระในการรำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะครับ โดนดึงไปสองรอบแล้ว มันน่าจะรออีกรอบไหมเนี่ย เราต้องเอาตัวไปบัง buff ฟ้าแล้วนะครับ ไม่งั้นโดนดึงอีก โอเค สวย โอ้ย อื้อหือ มันก็เสียเวลาฟาร์มไปดีอะ ก็ส่วนสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค สวย ได้สักทีนะ buff ฟ้า เดี๋ยวเจอกันนะครับ แก๊งเนี่ยป่วนกันเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเร่งเป็นทางด้านรองเท้าลด cooldown ด้วยนะครับ เกมนี้นะครับ อ่า เราก็จะเวลสี่เราก็จะได้ลำเลยนะครับ พิวๆเลยนะครับ โอเค ทางด้าน rune นะครับ ก็ตามนี้เลย ก็จะใส่มาเป็นลด cooldown สิบเหมือนเดิมนะครับ ก็ อ่าเดโซนะครับ สปิริตนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้เจาะเวทได้หน่อย แล้วก็ได้ลด cooldown มาเริ่มต้นที่ สิบ นะครับ ก็สามารถ combo กับ Devil Awakening ได้หรือ buff ฟ้านะครับ ตอนนี้คือมาอ่าลด cooldown เราอ่าทะลุแล้วนะครับ ตอนนี้นะ นี่ไงมา เราสามารถพิ้วได้ในช่วงต้นเกมนะครับ เห็นปะโอเค น่าจะตายหมดนะครับ สวย ถือว่าเดินเกมมาค่อนข้างดีนะ ในการเปิดไฟแรกของเรานะครับ โอเค ถ้าออกอ่าของไอเทมมาแบบนี้เนี่ย Lauriel เนี่ยมันจะสามารถเล่นได้ในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าถ้าถึงเราจะมี mana หรือไม่มี mana นะครับ หรือเราไม่มี buff ฟ้าเนี่ยเราก็สามารถรำได้นะครับทุกคนนะแต่ถ้ามี buff ฟ้าเนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่ว่า เปอร์เซ็นต์ในการลด cooldown ของเราเนี่ยเยอะนะครับอ่ามันจะเต็มพอดีเลยนะครับ อ่า ส่วนไอเทมป่านะครับก็จะมีลด cooldown ด้วยนะครับเต็มไปด้วยไอเทมที่เพิ่มลด cooldown นะ ที่ผมจะออกนะครับเกมนี้นะ ดาบฟาร์มเวทใหญ่เนี่ยจะมีลด cooldown สิบนะครับแล้วก็ผมก็จะขึ้นเป็นอาโกดี้มาอีกนะครับก็จะ ครบพอดีนะครับก็จะไม่ทำให้เราแบบเปลืองสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่อยขายรองเท้าลด cooldown ออกทีหลังแล้วเป็นรองเท้ากันเวทเอานะครับทุกคน โอเค สวยลำชิวๆครับเกมนี้มีแต่ตัวขาตายเราลำสบายนะครับแล้วก็แถม fighter อีกสองตัวนะครับ สังเกตได้ว่าเกมนี้จะ ขาตายทั้งทีมนะทีมเขาคือมันเป็นเกมที่แบบว่า draft Lauriel มาเล่นง่ายมากๆนะครับ อ่ะ Lauriel เนี่ยควร draft ในเกมที่แบบเจอตัวขาตายเยอะๆแล้วก็ตัวที่แบบเป็น fighter นะครับที่มันต้องสู้กับเราระยะประชิดนะครับมันจะคุ้มมากๆนะครับ Lauriel นะครับก็จะแพ้ทางตัวที่พิ้วๆแล้วก็ แพ้ทางตัวระยะไกลนะครับหรือแพ้ทาง carry นั่นเองนะ Lauriel เนี่ยไม่ชอบตัวที่แบบว่ายืนฟรีนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ลำนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค Lauriel ก็รู้สึกว่าจะมาค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับอ่าถึงคนจะไม่หยิบกันนะครับแต่ในแข่งเนี่ยค่อนข้างมาแรงนะในการที่หยิบเอาไปเคาน์เตอร์พวก fighter นะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยใน patch นี้เนี่ยเขาจะชอบหยิบ fighter ที่แบบเข้ามาล้วงกันแบบ อ่าเยอะนะครับทุกคนอย่างเช่นพวกยีน่านะครับอย่างเงี้ยวิปโป้ประมาณเนี้ยพวกลิกเตอร์พวกโถมเข้ามานะครับ Lauriel ก็จะชอบมากๆเลยนะครับ อ่า โอเค เขา gank เลนล่างแล้ววะ เดี๋ยวเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ น่าจะต้องไปช่วยรับไอรีก่อนนะครับไอรีน่าจะกันไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราเดินลงมาช่วยอื้อหือบัตเตอร์ไฟยังไงมาดิหลบได้ครับ สวย โอ้ยติดคือหืมไหวไหมเนาะไม่น่าไหวครับ เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเก็บอาเรนทิ้งไปเลยดีกว่านะครับช็อตนี้ยังไงเอ้าลงบิงนะครับไม่เป็นไรแต่ยังได้อยู่อ่า โอเคนะครับถือว่าสวยงามนะครับ ไอรีน่าจะดันป้อมล่างให้เราได้นะครับเดี๋ยวเราวนกลับไปฟาร์มต่อเลยนะครับทุกคน โอเคสวย วนไปนะครับเกมนี้คือเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่ละทางด้านตัวละครนะครับแล้วก็ทางด้านการแก้ทางของตัวละครนะครับ อ่าแล้วก็การเงินด้วยนะครับเรานำแทบทุกอย่างเลยนะตอนนี้แล้วก็สกอร์ด้วยนะครับทุกคน มาได้อากูนี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น อ่าทางด้านดาบฟาร์มเวทใหญ่นะครับเพื่อจะได้ลด cooldown แล้วก็ได้เก็บ stat เวทเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจากการฟาร์ม creep ป่านะ ถ้าเล่นเป็น build นี้นะครับ เอา build ป่ามาออก item ลด cooldown สัก สองสาม ชิ้นก็พอแล้วนะครับ นอกนั้นก็ full damage ไปเลยนะครับ ถ้าไม่งั้น Lauriel มันจะไม่มี damage ปิดศัตรูนะครับ อ่า ถ้าจะเล่นสายแท้งไปเลยก็คือถ้าตัว damage เราตายหมดเราจะไม่มี damage เลยนะ ประมาณนี้เราแค่จะมีบทบาทในการยืน fight ค่อนข้างนาน แค่นั้นเองนะครับทุกคน โอเค มาบัตเตอร์ไฟเราสู้ได้ชิวๆอยู่แล้วนะครับ เขาสับได้เราทีเดียว แต่เราลำเขาแบบจนตายได้ โอเค สวย มันสามารถหลบ ulti บัตเตอร์ไฟได้นะครับ ถ้าใครหลบเก่งๆนะช่ำๆนะ แต่ผมขอโดนหนึ่งฮิตดีกว่านะครับ เพราะว่าโอกาสหลบมันน้อยอยู่แล้วนะครับ มันหลบยากผมก็ไม่ค่อยได้ช่ำ Lauriel ด้วย เพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะครับ โอเค โอ้ยติดขื่ออีกแล้ว หินมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย ไหนว่าปรับแล้ว <laughs> ไหนว่า จี เอ็ม ปรับแล้วมันก็ยังดูใหญ่เหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นเป็นทางด้านมงกุฎทองคำหรือเดเดมเลยนะครับ เพื่อเร่ง damage นะ น่าจะไหวนะเซริก้า เพราะว่าเราหลบกระสุนเขาได้นะครับ โอเค กระสุนเขามันค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ late game ยังไม่มีความเร็วโจมตีในการพอที่จะยิงให้เราตายได้นะครับ ในการที่เรา blink นะ ถ้าเขายิงเร็วกว่านี้ยังไงเราก็ตายครับ เพราะว่าเราก็โดนกระสุนไปหนึ่งนัดนะเมื่อกี้ ถ้าเราแบบโดนสองนัดแบบเร็วๆในเสี้ยววินาทีเนี่ย เราก็อาจจะตายได้นะครับ เพราะว่าอมตะก็ช่วยไม่ได้ถ้าโดนยิงเร็วนะครับ แต่นี้เขายังยิงช้าอยู่เราพอหลบกระสุนได้อยู่นะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมเลยกล้า trade นะ โอเค สวยงามครับ ตอนนี้ก็เก็บมาได้ห้า kill แล้วนะ ก็ถือว่า easy เลย ยังไงเราก็น่าจะดันป้อมเขาไหวนะเกมนี้ ถ้า late game ไปเราจะขึ้นบ้านยากมากๆนะครับ อ่า เราต้องอาศัยเบลดัมให้เขาเปิดให้ให้ได้นะ ถ้าเขาเปิด carry ไม่ได้ก็เล่นยากนะครับ ถ้า late game เนี่ยเราอาจจะแบกไม่ได้นะครับ แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะประคองเกมได้ หรือว่าถ้าเขามาโยนเราเราอาจจะไหวนะ ถ้าไม่โดนแก๊กขัดนะครับ โอเค น่าจะได้ครับ จังหวะนี้เราได้ลำฟรีมากนะ โอ้โห ได้อยู่นะ โดน stun อื้อหือ โคตรโดนแก้ทางอ่ะ โอเค หลบได้ครับ สวย ยังไง อื้อหือ ไม่น่าไหวครับ เราหมดแล้ว เลือดเราหมดแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนตายหมดนะครับ ช็อตเมื่อกี้ เฮ้ย อาเลนเอาอันนี้มาก็ค่อนข้างที่จะแก้ทางอยู่นะครับ เมื่อกี้ เห็นไหมผมแบบโดนเกือบโดนฟันตายอ่ะ ถ้าเขา stack ครบเมื่อกี้ ถ้าเขากดอ่า stun แล้วโดนฟันเต็มๆอ่ะ เราอาจจะตายได้เลยนะเมื่อกี้ แต่เขาเก็บ stack ไม่ครบนะครับ ได้แค่ยกแล้วก็ฟันหนึ่งทีนะ damage เขาไม่พอที่จะปิด Lauriel ของเรานะครับ อ่ะก็ถือว่าโชคดีของเราไปนะครับ โอเค ฟาร์มต่อไปนะครับ โอเคได้เดเดมมาแล้วนะครับ พลังเวทเราก็จะค่อนข้างแรงมากๆ แล้วก็ true damage เราก็จะแรงมาก เกมนี้ผมก็จะขึ้นเป็นจอกอมาช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าถ้า late game เนี่ย ถ้าเขาออกทอยเนี่ย ถึง Lauriel จะมี damage true damage ค่อนข้างที่จะเอ่อแรงนะครับ แต่ก็ไม่สามารถปราบแท้งลงได้นะ ถ้าไม่มีจอเกาะผมไปทดลองมาหลายเกมแล้วนะครับ ถ้าโดนแบบกันเวทหนักๆนะครับละลายไม่ได้นะ true damage เข้านิดเดียวแต่พลังเวทเข้าน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับโอ้ยสวย หลบดึงได้เฉยอ่ะขนาดบิงไปหาดึงนะเมื่อกี้โอเคตายไป หลบป้อมไม่หนึ่งทีสวยหลบได้ครับชิวๆโอ้ยเกือบโดนดึง แก๊กคือตัวปัญหาของเราเลยนะในเกมนี้ถ้าเราโดนแก๊กดึงแล้วดูดในจังหวะนั้นเราจะหลบออกยากมากๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอา Purify มาเราเล่นเป็นตำแหน่งป่านะครับ อ่าเราไม่สามารถดิ้นอะไรได้เลยนะถ้าโดนดึงแล้วดูดนะครับถ้าเราตายเนี่ยเพื่อนเราอาจจะแบกไม่ได้นะ อ่าในเกมนี้นะครับ ดูจากการที่เพื่อนเล่นละจากการตายเนี่ยเขาเริ่มตอบโต้ทีมเราได้แล้วนะถ้าเราตายเนี่ยโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ โอเคตอนนี้คือผมแบบต้องแบกทีมแล้วประมาณนั้นนะครับถ้าตัวแบกตายก็คือเล่นยากนะครับทีมเราเพราะว่าเขาก็สู้ทีมเราได้สบายอยู่แล้วอ่ะตัวอื่นอ่ะแต่เขาแค่สู้ Lauriel ยากนะครับแค่นั้นเองนะครับ โอเคสวยครับ ได้ Butterfly มาถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ Butterfly กับเราอ่ะเขาไม่สามารถสู้เราได้นะครับเพราะว่าเราสามารถหลบ skill เขาได้นะครับเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราแบบดัน wave ขึ้นสูงๆดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยในการกันบ้านนะครับ <laughs> ก็พิมพ์มานะครับพิมพ์มา ใส่เราหรือเปล่าอันนี้นะครับ โอเค กำลังไปเลนกลางนะครับน่าจะได้เล่นนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาออกค่อนข้างเยอะ Lauriel ชอบแบบ การโจมตีหมู่มากๆเลยนะมันจะได้แบบระเบิด stack หลายๆตัวนี่ไง แล้วหลบได้ไงโอเคแล้วหลบได้ไงเอาเอาเอายังไงเอาตายหมดนะแบบนี้ เหลือ Butterfly ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราพยายามทำเลนแล้วรีบจบให้ไวที่สุดนะครับตอนนี้เริ่มเล่นยากแล้ว Lauriel เริ่มเล่นยากแล้วถ้าเจอ damage หนักๆจากเซริก้าเนี่ยน่าจะเล่นยากมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นเป็น Staff of Null เลยนะครับนะ Staff of Null เนี่ยเราจะได้แบบจอก่อเป็นเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเหมือนมูลาภาษาเวทนั่นเองนะประมาณนั้นโอเค นี่ไงยังไงได้โยสวย damage ค่อนข้างเวอร์นะครับเพราะว่าเราได้เดเดมาแล้ว มาดิเฮ้ยเขาดูดนี่ไงเราดิ้นไม่ได้เห็นไหมถ้าเราโดนดูดเราจะดิ้นไม่ได้แบบนี้นะครับเหมือนที่ผมบอก นะครับโอ้โห ก็ถือว่าพลาดไปนะครับช็อตเมื่อกี้นะครับเราไม่ได้ดิ้นนะถ้าเราไม่มีรองเท้ากันซีซีเนี่ยเราไม่ได้ดิ้นแน่นอนนะครับเหมือนที่ผมบอกนะ เราก็คือแบบเราต้องระวังแก๊งให้ดีๆอ่ะมันเป็นตัวฆ่าเราได้เลยนะอืมถ้าเราไม่มีรองเท้ากันซีซีหรือไม่มี Purify ถึงจะมีรองเท้ากันซีซีก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับ อ่า ถ้าโดนดึงดูดก็คือจบเลยนะครับ Lauriel โดน burst ตายไม่ได้เล่นต่อนะครับนี่แหละครับปัญหาของเราที่เราต้องแก้ให้ได้ในเกมนี้นะครับถ้าเราแบบถ้าแก๊กตายเนี่ยเราจะเล่นง่ายมากๆนะครับ มีตัวเดียวเลยที่ปวดเราหนักๆก็คือแก๊กนะครับ โอเค ปล่อย Dark Slayer ไปเลนกลางเราน่าจะจบได้นะ เดี๋ยวผมฟาร์มเอา Staff of Nu นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเติมเลยนะครับ เพราะว่า Dark มันก็ยังวิ่งไม่ถึงนะครับ โอเค รองเท้าผมก็เปลี่ยนมาเป็นรองเท้ากันเวทเรียบร้อยนะครับ ลด cooldown ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ เพราะว่า ลด cooldown ตั้ง สาม ชิ้นนะครับใน item นะครับ โอเค ก็ครบ สี่สิบ แล้วนะครับ ก็พร้อมมากๆที่จะจบเกมนะครับ แต่อยู่ที่เชิงแล้วว่าเราจะเล่นรอดหรือเปล่านะตรงนี้ ขอเก็บ buff ฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ buff ฟ้าจะหมดอย่าเพิ่งเล่นนะเพื่อนใจเย็นนะ ไม่รอเนี่ยมีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าไม่รอนะ ถ้าเราโดนดึงคือจบเลยอะ่ะ เราต้องระวังแก๊กให้ดีๆ หรือว่าต้องหลบเขาให้ได้เท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเท่านั้นนะตรงนี้ แต่เขาโดน creep บีบตั้งสามเลนอ่ะ เขาน่าจะตัดสินใจยากอยู่นะ อืม แต่เราอ่ะเสียคนไปหนึ่งคนนะครับ เราก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ โอเค สวย อุ้ย ถ้าเขาดึงสวนเรามาเราอาจจะตายนะเมื่อกี้ แต่เขาไม่ดึงนะครับ ก็ถือว่าโชคดีของเราไปนะครับ โอเค ถือว่าเซตมาค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะ เลนตรงนี้ อยากเล่นแล้วอะ มาหน่อย มาหน่อยแล้วปะ คือถ้าผมโดดเข้าไปแล้วกดแช่แข็งแล้วเพื่อนไม่ตามก็คือยังไงก็ตายฟรีนะครับ ผมอยากเล่นมากตรงนี้ เพราะว่าเขาออกกันเยอะแล้วอะ อือหือ แล้วเราต้องทำ wave ดึงดึงความสนใจไปก่อนนะครับ ทำ wave ดึงความสนใจเข้าไปนะครับ โอเค น่าจะได้ออกก่อเกิดนะครับ น่าจะสับเกิดไปเลย ถ้าไม่สับเกิดน่าจะไม่รอดนะครับ ถือว่าหาตังค์สับเกิดรอในการ fight ดีกว่านะครับ โอเค น่าจะพอนะ ขาดอีกสองร้อยนะครับ น่าจะสับเกิดได้นะ ยังไง โอเค เข้ามากดแข็งสับเกิด โอเค สวย ไป ลุย โอเค สวยครับ สับเกิดได้สวยมากนะครับ ยังไงเราก็การันตีชัยชนะแล้ว ถ้าเราได้สับเกิดแบบนี้นะครับ สวยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ในการเล่น Lauriel ป่าของผมนะครับทุกคน
次元の世界よ、降臨しなさい。
เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ่า จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็รอติดตามกันเลยครับทุกคน ไว้เจอกัน